มีหากแท้นะครับ
มีหากแท้แน่นอนครับ
ขันว่ามีหากอายเขานะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ถอนจะไหนครับถอนตรงๆเลยบ่ครับ
ดึงกันเลยครับดึงตรงๆเลยครับ
เอาเอาพี่น้องมาพร้อมกันครับ
ครับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้ลุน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 มีมานอมีมานอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมี มีบอมีบอ
โอ้โอ้โอ้
เบิ้งเบิ้ง
นี่ครับ
หักแน่นอน
อืม มีหากอีหลีครับ
ว่า ว่า
โอ้
หักตอนที่เขาตอนนี้นะครับ แค่นี้นะครับเสร็จแล้วครับแบบง่ายๆสามารถเฮ็ดตามได้เลยนะครับได้ผลแน่นอนนะครับ มีบักฮุงต้นเดียวสามารถกินเป็น สิบสิบปีได้นะครับหรือว่ากินได้ตลอดชีวิตได้พันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบอกไก่พันธุ์
มาดีครับเฮ็ดอะไรต่อครับอาจารย์ครับ
เปลี่ยนเข่งครับเอาไปลงเข่งไหมครับผม
เอาลงมาดิครับลงมาดิครับพี่น้อง
ครับครับผมอาจารย์ภานุศรีไตรเรื่องนะครับเกษตรวันหยุดภานุครับผมสำหรับพี่น้องที่มีต้นบักฮุงที่พันธุ์ดีเป็นพันธุ์กระเทยที่เขาอยากกินบ่ต้องขยายพันธุ์นั่นด้วยเมล็ดการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดมันอาจจะกลายพันธุ์เป็นต้นตัวแม่ตัวผู้กระเทยนะครับมันอาจสิบ่ตรงสายพันธุ์แต่ว่าต้นนี้มันเป็นต้นกระเทยที่เขา อยากได้พันธุ์ของมันนะครับเขาก็มีวิธีการตอนเพื่อที่เราจะได้ สายพันธุ์แท้นะครับแล้วก็เฮ็ดให้มะละกอต้นเตี้ยนะครับแล้วก็ต้นที่เหลือเขายังสามารถเฮ็ดสาวมะละกอได้อีกเขาก็สิขยายพันธุ์จากต้นเดียวได้เป็นหลายๆต้นครับสำหรับการตอนก็สิเบิ่งจากยอดลงมาประมาณเมตรนึงเขาสิตอนมื้อนี้เขาก็ต้อง อ่าเขาเรียกว่าตัดท่อน้ำเลี้ยงก่อนครับอันดับแรก ก็คือกรีดให้รอบนะครับ ขอบนะครับ ต้องเฮ็ดเขาไปเลิกนะครับแค่เอาเปลือกออกนะครับบ่ให้เขา ลำเลียงอาหารขึ้นเลี้ยงเลี้ยงน้ำขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ตอนเขาต้องเบิ่งว่าต้นมะฮุ่งมันเอ็นไปทางใดนะครับ เอ็นมาทางนี้เขาต้องตอนทางนี้นะครับเขาตอนทางนี้มันสิหักเนาะวิธีการตอนนะครับ เขาก็เหนือแผลขึ้นมาประมาณสองนิ้วนะครับ สองนิ้วก็ที่เอามีด ดันเข้าไปนะครับ วิธีการตอนแบบง่ายๆนะครับ ดันเข้าไปนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็เฉือนขึ้นไปอีก เฉือนแผลแค่นี้นะครับไม้ไผ่ที่เขามีนะครับดันไว้ นะครับ ดันเข้าไปประมาณนี้นะพอได้เขาก็เอาตุ้มตอนนะปุ่มเขาเลยนะครับ เขาแบบนี้ เชือกมัด สามารถเฮ็ดตามได้เลยนะครับได้ผลแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วครับแบบง่ายๆนะครับรออีกประมาณยี่สิบเอ็ด ถึงยี่สิบแปดวันนะครับเขาจะเริ่มออกหาก หากขาวๆก่อนนะครับมันจะเริ่มออกมารอให้หากเป็นสีน้ำตาลก่อนนะครับ เขาก็จะตัดเลื่อยเอาไปปลูกในเข่งนะครับเสร็จแล้วก็เอาถุงพลาสติกมาสวมครับเขาก็จะเป็นการทำสาวมะละกอต่อนะครับแล้วมันก็จะแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะเขาก็ต้องเด็ดใบออก รอให้เขาแข็งแรงแล้วก็ตอนได้อีกนะครับ ตอนได้ทุกทุกตานะครับทุกตาต้นนี้สามารถตอนได้ตลอดนะครับจนกว่าตาเขาจะหมดมีบักฮุงต้นเดียวสามารถกินเป็น สิบสิบปีได้นะครับหรือว่ากินได้ตลอดชีวิตได้พันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบอกไก่พันธุ์ นะครับการเตรียมเข่งคือใส่ดินปลูกนะครับ สองถุงแล้วก็เตรียมกระถางตัวนี้ไว้เพื่อที่จะเอา ต้นมะละกอตั้งตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้ดินทรุดแล้วก็ให้รากเขาหุ้มอยู่นี่นะครับ เขาที่เบิ้งดินว่าถ้าดินนาดินเนี่ยถ้ามันยุบลงเขาก็เติมดินให้เต็มตลอด เป็นการปลูกต้นไม้ในเข่งนะครับอันนี้สามารถใส่ได้กับพืชทุกอย่าง นะครับเอากระถางมาไว้ในยังกันบ่ให้ รากมันทรุดลงไปนะครับเรารากมันก็จะกินดินอยู่ในนี่นะครับ มัดต้นไว้ก่อน มัดต้นบักฮุงนะประมาณมัดต้นทุ่งกุลา <laughs> มัด
ซ้ำนี่ก็แต่เอาเนาะบัดนี้
มัดต้นบักฮุง
เอา พ่อมัด
อ่า
ต้นมะคุงเรียบร้อยแล้วกะ
ครับ เรียบร้อยเติมดินลงไปให้เต็มนะครับ นี่แบบง่ายๆ เข้ามาได้มัดตัวพี่น้อง ต้นทุ่งกุลามาพิสูจน์ให้พี่น้อง
มาพิสูจน์ให้ครับ
เบิ้งอ่า พิสูจน์เบิ้งว่า อาจารย์พานุตอนนี้รีบอมีหากอีรีบอ
เห็นวิวหลายๆกระยานอาจารย์ตัวพี่น้องผมก็เลยอาสาพี่น้องมาดึงไห่เบิ้งครับ
อ่า ครับ ครับ ครับเป็นการแบ่งปันความรู้ให้พี่น้องเข้าไปเฮ็ดเนาะที่ได้ เข้าไปใส่ดินปลูกสำเร็จ
ใส่ดินปลูกสำเร็จเรียบร้อย
ครับ ร้อยนะครับ
อยู่ในเข่งตลอดหรือว่าต้องเอาไปลงดินบ่ครับ
อยู่ในเข่งตลอดก็ได้หรือว่าเขาจะไปลงดินก็ได้อันนี้มันง่ายคือเขายกไปไว้ใกล้ครัวเวลาเขาสิตำก็เด็ดตำได้เลย
เด็ดตำ
แม่น
ตัวนี้บ่ต้องไปปีน
ครับหรือว่าเขาสิไปบ่ต้องไปปีนครับ
อัดคาดมาเด็ดก็ได้
ครับ
หรือเอาโคกมาตำข้านี่ก็ได้
ก็ตำข้าวนี่ก็ได้เดี๋ยวอีพี่หนาเขาจะตำข้าวนี่แหละ
ตำข้านี่ด้วยตำสองหน่วยนี่ด้วยว่าครับอาจารย์
ฟานข้าวนี่ครับ แม่นตำซองเลยนี่แหละ
เอาราคาคลิปนี้พี่น้องบ่ท่านคักใจปานไหนอาจารย์ครับ
ครับ
พี่น้องอยากเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาขอข้อมูลน้ำอาจารย์ที่ว่ายังไงครับ
ครับ ก็ยินดีครับผมยินดีให้ความรู้นะครับสามารถ เบิ่งทางคลิปก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะครับหรือว่าอยากมาเบิ่งของจริงมาเยี่ยมชมไร่ก็ได้นะครับเขาขยายพันธุ์ตลอดนะครับ
อ่ามาที่
ไร่น้ำโชคอุดรธานีเกษตรวันหยุดพานุครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
อาจารย์ขอเบอร์โทรถามทางหน่อยจังหน่อยนึงครับ
อ่าเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สอง แปด เก้า สอง หกครับ
ช่องทางติดต่อได้หมู่โปรไฟล์เด้
ช่องทางติดต่อ ทางเพจเกษตรวันหยุดพานุนะครับแต่ว่าไล่มูเต็มเนาะ
ครับ
เพิ่มเพื่อนมาได้นะครับไปเพิ่มทางเพจนะครับหรือว่าติดตามทางช่อง YouTube เกษตรวันหยุดพานุหรือว่าติดตามทางทุ่งกุลาชาแนลก็ได้นะฮะ
และอันนึงได้กำลังมาแรงและอันนึงได้กำลังมาแรงนะครับอาจารย์
แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามให้เกษตรซอกกราวด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ผมและอาจารย์พานุลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ